สิเฮ็ดใหม่พัชรีเมาเด้อ
หมอลำยังไงมาอ่านอยู่อ่านกินน่ะถามหาแต่เหล้าแต่เบียร์ติดเหล้าวะนี่
บ่ได้ติด
ไม่หยัง
เศร้าบ่ได้ซื้อ
ไอ้สติ๊ก อ๋อสติ๊ก you come on yeah, okay, ding you ding and ding you air you see I ไหม you จะ see นะนางบี you see I ไหม
เอียง
โอเคไอ้สติ๊กขอบคุณค่ะ
ใหญ่มาก
ใหญ่มากเลยไอ้สติ๊ก เห็นบ่สมฉายาบ่เฮ้ย
เป็นจังไดอ้าย
ใหญ่มาก
สมฉายา
ไอ้สติ๊กแต่ว่าคือร้านมันบ่
เอียง
ร้านมัน
หวานมันเป็นเอียง
เหม็น
แล้วบ่รู้จักบางคำเราก็บ่รู้จักไอ้สติ๊กมัน
เอ๊ะหีละเหม็น
นี่เฮ้ย100มันบ่พอคนละครึ่งเนี่ยคนละครึ่ง
ของเนี่ยมันอีกนะอย่างคนละครึ่ง
คนละครึ่ง
ภาษาอังกฤษมันมีหรอคนละครึ่ง
อ๋อจะสั่นจะเอาเราไปเอาเงินสั่น
ขอบคุณครับขอบคุณเจ้าภาพ
ขอบคุณค่ะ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 
เดี๋ยวนะเจ้าภาพคือว่าเบิ่งหน้าเขาวะ
แต่ที่จริงแล้วข่อยเป็นลูกไผ่เล่า
ฮะ
ข่อยเป็นลูกไผ่เล่า
อย่าว่าจะมาลูกชายแล้วเด้อ
ปูกับยาสวัสดีจ้าใช่ล่ะไปใช่ล่ะไปขับมอเตอร์ไซค์ขับรถที่แตงอยู่ใช่ล่ะไปเงี้ยวอ๋อพาคอยไปเงี้ยว
เนี่ยภาษาอังกฤษดิ
เออภาษาอังกฤษเอาเงี้ยว
คอย
เร็วๆคอยสิได้น้ำ
แบ่งครึ่งคอยเตี๋ยคอยกิน
คนละครึ่ง
คนละครึ่ง
ไอ้สติ๊กว่า
คนละครึ่งนะ
เชียสเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่กายหยัง
กาหมากะที่หมาก็มันหอนเนาะ
คอยอยากได้หมาไอ้สติ๊กนี่มันคือยีราฟแต่ว่า
ใช่
ยกกันนะคนละครึ่งเนาะ
คนละครึ่งเด้อเออเพราะว่าเขาสิเป็นคนที่แบบว่าคนละครึ่งเดียวกันโอ้ยใส่ก็ว่าคนละครึ่งหนูไม่ได้ยินนะไอ้สติ๊กมันแดกหมดแล้วมันน้อยๆได้กินหมดเลย
ไปวางสินะ
เนี่ย
บอกฝากบอกแล้วเนี่ย
มา
แซ่บแซ่บอีกจะเกี่ยวนะ
โบเอาอีกเอาอีกเอาอีก
มันบ่มีดอกบอกมันเอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาแล้วถามผมว่าผัวบ่ บ่ บ่ บ่เอา เฮ้ย อีหลีเหรอเนาะ บ่ใส่อีก เอาไปเจ็บ เอาไปกินใจบ่ ทุบก็บ่ทุบค่อยๆ ได้ ทุบบักแฮง เออ เฮ็ดหยังครับผม
นิสัยไม่ดี นิสัยไม่ดี
เออ ไปคิดก่อนเด้อ คิดออกแล้วค่อยมา โอเค โอเค โอเคครับผม ครับผม ครับผม ครับ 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 ไป ไป เดี๋ยวเรากินเหล้าไอ้สติ๊กกัน
ฮัลโหล ฮัลโหล ผู้กินเหล้าก็กินไป ไอสิประกาศ
โอ้ ประกาศอีกแล้ว
รถหมายเลขทะเบียน กไก่ บใบไม้ 1680 สุรินทร์
ยังไม่หมดงวด
แล้วแต่เพิ่น รถหมายเลขทะเบียน กไก่ บใบไม้ 1680 สุรินทร์ และ